อากาศร้อนมากนะคะ ตอนนี้พวงคามก็ต้นสูงสูง อ่า ดูพวงคามไปก่อนนะคะ ดูพวงคามไปก่อนเด้อ อากาศร้อนมาก เรียกลมให้หน่อย เรียกลมให้หน่อย มาเร็วๆลม ร้อนเหลือเกิน
แม่หกหกอันนี้เป็นเม็ดไข่ อันนี้เราเบิ่งต้นเลย ไปปิดเสียงออก
มันบ่ได้ปิดเลย
ไม่เสียงดนตรีอะไรที่เลย
เอาเบิ่งที่เสียงเลย
ไปที่ตรงนี้ เดี๋ยวจะไป ไปที่เรียบร้อย นี่เม็ดไข่นะ อืม
สวัสดีค่ะ สามสาวก็มาพบกับ ทุกคนนะคะ ในช่วงยามเย็น ยามเย็นนะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ วันนี้มาดูพวงครามที่ ที่งามนะคะ อันนี้ปลูกอีกอีกที่ตรงจุดหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ สิบสามล้านดวงใจที่มาให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ลมเริ่มพัดมานะคะ แต่ว่าก็ยังร้อนอยู่นะคะ สามสาวก็ตอนเย็นๆนะคะ ก็จะมาทักทายกับ ทุกอ่าทุกกำลังใจนะคะ ก็จะมาทักทายกันนะคะ โดยที่มาดูธรรมชาติ บ้านสวนนะคะ วันนี้ก็พามาชม ดอกพวงคามนะคะ อันนี้เป็น อีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เยอะออก ออกดอกเยอะจริงเหมือนกันค่ะ ดอกเยอะมากนะคะ บรรยากาศร้อนๆดูดอกไม้แล้วก็ดูลมพัด ก็จะทำให้เราเย็นสบายไปได้เหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะยายหอมหวาน ป้าแจ๋วสตอรี่นะคะ ยายหอมหวานก็สวัสดีป้าแจ๋วนะป้าแจ๋วก็สวัสดียายหอมหวานนะคะ ค่ะ ทักทายกันนะคะ อากาศร้อนๆนะคะ ส่งกำลังใจให้กันและกันก็มีความสุขนะคะ ลมเย็นๆพัดมานะคะ ก็ทำให้คลายร้อนได้เหมือนกันนะคะ พยากรณ์อากาศบอกว่าอะไรนะ อากาศจะเริ่ม ถ้าภาคอีสานก็อากาศจะเริ่ม จะเริ่มหนาวแล้วนะคะ อากาศร้อนนะคะ ทุกที่ก็คงร้อนเหมือนกันเนาะโอ้เห็นลมแล้วมี รู้สึกสดชื่นเนาะเย็นเย็นสามสาวมีลมพัดมาแล้วเย็นนะคะเย็นเย็น อยากให้ทุกคนเย็นเหมือนกันเลยอย่าลืมปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ ต้นไม้เยอะก็จะทำให้อากาศสดชื่นลด ภาวะ ภาวะอะไรนะเขาเรียกว่าภาวะ อากาศร้อนภาวะโลกร้อนได้นะคะปลูกต้นไม้กันเยอะๆนะคะเพิ่มออกซิเจนให้กับอากาศนะคะ สบายๆอยู่บ้านสวนนะคะ ทุกที่ก็คงจะเหมือนกันเนาะร้อนภาวะโลกร้อนนะคะทุกคนก็ต้อง ช่วยกันนะคะปลูกต้นไม้ลดขยะ ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจที่มาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ ทุกดวงใจ ยามเย็นๆ มาทักทายกันสบายสบาย เย็นสบาย ต้นพวงคามนี่ก็ โอ้สวยงามเหมือนกันนะนี่สวยมาก ดูแล้วสวยมากเลยนี่อ่า โอ้สวยสวยลมพัดมาภาพอาจจะเหมือนเบลอๆนะคะแต่ความจริงนี่ ภาพมันออกมาสวยเนาะแต่ว่าดูที่อื่นไม่รู้ว่า มันจะออกมาเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ ที่บ้านสวนนะคะต้นพวงคามนะคะสวยงามมากออกเยอะเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นมุมปลูกต้นไม้นะคะกล้วยไม้ โอ้ขนาดรดน้ำทุกวันต้นไม้นี่ยังเหี่ยวเลยนะคะ ความร้อนของอากาศ วันนี้ วันนี้ถือว่าร้อนมากเหมือนกันนะวันนี้นี่ อืม เป็นไงเนาะที่อื่นร้อนเหมือนกันไหมเนาะ น่าจะร้อนเหมือนกันเนาะ ทุกคนก็ เหมือนว่านะคะ อยู่ใต้ต้นไม้อยู่ใกล้ร่มไม้ก็จะทำให้รู้สึกเย็นสดชื่นเหมือนกันเนาะสบายๆนะคะมีลมพัดมาเย็นๆนะคะ อากาศธรรมชาติที่ สวยงามนะคะก็จะทำให้เราเย็นกายเย็นใจด้วยเนาะ ฟังเสียงธรรมชาตินะคะนกร้องด้วยนะคะเสียงธรรมชาตินกร้อง ให้ดูธรรมชาติสวยงามเลยนะคะ ดูเพลินๆไปนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจกันค่ะ ธรรมชาติสวยงามเสมอนะคะเราต้องอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะปลูกต้นไม้ ก็จะทำให้อากาศของเราสดชื่น ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณ ยี่สิบสี่ ล้านดวงใจ กำลังใจ ยี่สิบสี่ ล้านนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกคนก็คงจะรักธรรมชาติเหมือนกันเนาะ เราก็ปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ ลดการใช้ ถุงพลาสติกเนาะ เวลาเราเราประหยัดนะสำหรับสามสาว เวลาไปทำงานก็จะเอาน้ำใส่ ขวดไปกินนะคะ จะไม่ซื้อน้ำขวดอะไรไปทานเนาะ เราก็จะ เอาเป็นกระติกใส่น้ำไปทานนะคะ มันก็จะลดได้ ระดับหนึ่งนะคะ คือลดการใช้ พวกสารพลาสติกนะคะ ก็ใส่น้ำไปถือไปทานนะคะ ที่บ้าน นะคะ ให้ชมต้นไม้สวยๆนะคะ
เฮายังไม่ไปลงเฮายังเฮาลืมปิดแอร์
ดีดีเลยที
ว่ากูลืมปิดแอร์ก็กูเป็นคนเปิด
อืม เรียกเรียนเรียน นี่นั่งเป็นเป็นกัน
ไม่มีเสียงกูก็ได้ยินเสียงแอร์นะ ก็น่าจะลืมปิด
มันค่อยโทรหามันเพราะว่าให้มันเห็นนี่ใช่ไหม
ก็มันจะบอกไอ้กูลืมกูลืมก็ลืมปิดแอร์
มันเป็นอย่างนี้
ก็โทรแล้วมันก็มากำลังคุย กำลังคุย
มาคุยกันแล้วแต่มันเป็นเน็ตเฮา
บ่แม่นแล้วเฮาสิออกจากนี่ไป
ออกไปก่อนแล้วก็โทรเลย อืม ต้องทำมีที่นี่
เอาที่ที่ที่ เป็นกำลังคุย คือกูไม่เอาก็ต้อง เป็นคนเอาก็ต้อง
น้อยไปมันก็เพื่อนมันเลยเนาะ โอ้หารองเท้าอะไรก็ไป
ขอบคุณนะคะ สิบเอ็ดล้านดวงใจ โอ้เย็นเนาะ เย็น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  ลมพัดมาเย็น สดชื่นนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ทุกทุกกำลังใจที่ส่งหัวใจมารัวๆมาให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
รองเท้าของผมมีแล้ว
โอ้ย ยามเย็นเนาะ เลิกงานก็มาแวะสวนนะคะ แวะสวนให้กำลังใจทุกคนนะคะ ใครที่มีสวนปลูกต้นไม้ก็ยามเย็นก็ไปเลาะสวนนะคะ ชมธรรมชาติบ้านสวนนะคะ สวยงามมาก สวยงามมากทุกที่เลย สวยสวยสวย
ไปเอารองเท้าไปนี่ฮะ พี่เก้นเอารองเท้าไปบอก
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาทักทายขอบคุณยายหอมหวานป้าแจ๋วด้วยค่ะ
รองเท้าหายไปคู่นึง
ที่ส่งหัวใจเลิฟๆมานะคะ ขอบคุณกำลังใจสิบล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ สามสาวขอบคุณมากๆเลยค่ะ ท่านคะสีสันแสงรถต้นไม้ก่อนค่ะ
พี่โจ้สิไปไปสิไป
เอาที่ไปแล้วตัวนั่นตัวเพื่อน
เนาะถอดรองเท้าเลย
เอา
ไปไหนลูก
ทุกมองได้ที่ก็ได้นั่นนะ
อืม
เนาะ <laughs> อ่าเสียงนกกดค่ะ เสียงธรรมชาติบ้านนานะคะ เสียงนกกรุดนะคะ กรุด นกกรุด นกกระปูด <laughs> นกกระปูดแม่นบ่ ภาษาบ้านกลางเรียกว่านกกระปูด ภาษาเรียกบ้านเราเรียกว่านกกรด นกกระปูดตาแดงนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจกันค่ะ เลิกงานแล้วไปเที่ยวไหนเนาะ บางคนอาจจะแวะตลาดนะคะ
มีใครมาแล้ว
<laughs>
มีใครแสดงตัวไหม
Thank you, thank you, thank you, my friend. Hello, my friend. See the flower in the garden. สามสาว สามสาว garden ดูต้นไม้ของบ้านสามสาวนะคะ ช ชอบสีม่วงเนาะ สวยสวย ดูแล้วเพลินตาดี สวยงาม อากาศร้อน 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 ทักทายกันนะคะ มีอะไรทักทายมาแนะนำอะไรกันได้นะ ทักทายกันนะคะ สามสาวก็จะมาไลฟ์ทุกเย็นนะคะ ทุกเย็น มาชมบรรยากาศบ้านสวน อากาศบรรยากาศท้องฟ้า พืชผักสวนครัว ต้นไม้นะคะ ดูความเจริญเติบโตของต้นไม้เนาะ ว่าเป็นอย่างไร ดูแล้วเราก็เพลินตานะคะ ได้ชมธรรมชาติสวยงาม บ้านสามสาวนี่ บ้านนะ บ้านสวนสามสาวนี่มีแต่ต้นไม้เด้อ เยอะมาก ทั้งขนุน มีน้องชีตัดด้วยนี่ดูแลเฝ้าสวนอย่างดี อีก <laughs> เฝ้าสวนนะ ขอบคุณสี่ล้านดวงใจค่ะ แวะมาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ ยามเย็นสวยๆงามๆนะคะ สบายสบายนั่งเล่นชมวิวชมดอกไม้นะคะ ชมด้วยกันค่ะ <laughs> ชีตัดก็ชมด้วยกันค่ะ พูดอะไร อยากพูดบอส เดี๋ยวให้พูดด้วย เดี๋ยวจะให้ออกสื่อด้วย มาเล่นกับเด็กๆด้วยนะคะ เด็กก็มีความสุข อันนี้นกกระจิบ
ควายเด้อ มามันนี่ นี่เห็นหัวกัน
แล้วบ่มี เข้าบ่เข้าเลย
เข้าป่านี่ออกมานี่ว่า
เอาเบิ่งแต่ว่าพ่อเฮาเอ็ดเจ้าแต่เฮาน่ะ ถ้าเฮาเอ็ดก็เบิด พอดีข้างบ้านเขามีควายเขาหายก็เลยมาหาที่บ้านสามสาวนะคะ ว่าเห็นไหมปกติบ้านสามสาวก็ทำรั้วขอบชิดแล้วไม่น่าจะเข้ามานะคะ ก็เลยได้ยินเสียงสุนัขเห่าเต็มที่เลยเนาะ เด็กๆก็เลยต้องดูแลนะดูแลความปลอดภัยเนาะขอบคุณทุกกำลังใจที่มาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ สามขามขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะขอ หยุดไลฟ์นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกทักสักห้าหรือสิบนาทีเดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่นะคะขอบคุณทุกคนค่ะ